โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof เช่นเคยนะครับ และนี่คือคลิปไกด์เกมนี้คลิปแรกของผมนะครับกับ Ragnarok Origin นะครับที่ทุกๆคนเนี่ยนะฮะถามกันมาในไลฟ์มากเลยนะครับตอน stream อยู่นะว่าเอ้ยมีคลิปไกด์สายนี้ที่พี่ได้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่ได้ทำตอนแรกแต่ก็โอเคทำเลยแล้วกันนะครับถือโอกาสนี้นะครับมาคลอดคลิปเลยนะครับและนี่คือคลิปไกด์เฉยคลิปไกด์นะครับผมในสายที่ผมเล่นนะครับนั่นก็คือ Assassin Creed นั่นเองนะครับผมก็เล่นสายนี้ออก stream นะครับทุกคนก็โอ้ยมันมากเลยพี่นะครับผมขอจะทราบแนวทางได้ไหมผมก็จะแชร์ในสิ่งที่ผมพอจะทราบก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเบื้องต้นของสายนี้ที่ควรจะรู้นะครับอย่างเช่นของสวมใส่เอ้ยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกค่า status ที่ต้องการนะครับการอัพ skill ต่างๆเนี่ย gameplay มันเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปลงลึกกันนะครับเอาให้แบบว่าพอเข้าใจเราก็เล่นได้ ซึ่งตัวนี้เซิร์ฟผมเองเนี่ยมันก็ติด cap อยู่นั่นเองนะครับเกี่ยวกับการล็อกเลเวลนะครับตามเลเวลโลกนะฮะติดอยู่ที่ 65 นะครับผมตันที่ 73นะฮะแล้วก็ปลดอีกทีนู้นวันที่ 4 พฤษภาเลยนะครับถึงจะปลดขึ้น 78 นะครับโลกที่ 70 นั่นเองนะฮะก็ยังมีเวลานะครับเก็บเลเวลอีกพอสมควรนะครับเป็นอาทิตย์เลยคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่อันดับอยู่ top 50 อยู่ในเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับโอ้โหตอนนี้ขี่กันยับเลยนะครับผมเป็นโจอันดับ 6 นี่นะครับผมข้างบนนี้ตึงกันจัดๆเลยนะฮะอ่ะโอเคว่าแล้วเดี๋ยวไปเข้าสนามฝึกซ้อมกันดีกว่านะครับไปดู gameplay ของเขานิดหนึ่งครับผมคือเบื้องต้นเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่า Assassin เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แทบทุกสายเลยเนี่ยจะเป็นสายที่ต้องใช้ AGI นะครับขึ้นมา 99 เพื่อทำ speed 500% นะครับผมที่การโจมตีที่ไวที่สุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือมาตัวเปล่านะครับไม่มี buff กระทั่ง AB พระด้วยซ้ำนะฮะแต่เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไล่กันไปแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเอาหุ่น dummy เนี่ยนะให้มันเป็นขนาดเล็กแล้วกันเพราะว่ามีดเราเนี่ยมันตีเล็กเข้า 100% เอาเป็นธาตุดินเนาะแล้วก็เป็นกึ่งมนุษย์แล้วกันนะครับเพราะว่าผมใส่การ์ดมาพอดีนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองตัวเปล่านะครับแบบดิบๆเลยที่นี่แล้วกันนะฮะอ่ะโอเคนี่คือคีเบิลนะครับมันก็จะได้ภาพออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใส่เฟืองเป็น Momentum Module มานะครับมันจะมี stack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้เป็น boost อันนี้ผมใส่เลเวล7เลยนะครับมาดู speed กับ AGI กันบ้างนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาที่ speed 461% ซึ่งสังเกตว่ามันไม่ตัน 500 เพราะว่านี่มันคือตัวเปล่านะครับค่า status ที่ผมใช้เนี่ยนะครับมันจะเป็น AGI ตัน 99 แล้วก็ขึ้น luck มาพอประมาณนะครับแล้วก็ไปลง strength นิดหน่อยเดี๋ยวจะไปพาให้ดูว่าโอเคเราจะอัพประมาณไหนดีแต่ว่า AGI เนี่ยขอ 99 ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะสังเกตว่าผมเนี่ยได้ speed ที่ 461 เท่านั้นนะครับซึ่งมันไม่เต็มแต่ตัวละครผมเนี่ยผมคำนวณมาแล้วนะครับผมจะมีแค่ AB พระอย่างเดียวผมจะทำ speed 500 ได้แล้วอ่ะผมขออนุญาตนะครับออกไปเอา AB พระก่อนนิดหนึ่งก็แล้วกันครับผมกลับมาใหม่นะครับตอนนี้ผมมี AB พระเรียบร้อยนะครับแค่ AB อย่างเดียวนะทุกคนนะครับ AB เท่านั้นนะฮะอ่ะโอเคเราก็จะได้ AG เพิ่มเข้ามา 12 นะครับ Move Speed 25 ตอนนี้เนี่ย status ผมจะเป็น AG 99 บวก 81 นะครับผมใส่ Momentum Module เฟืองที่ Level 7 นะครับผมจะมารีด speed อยู่ที่ 500% นะครับตอนนี้ start ตัวเปล่า บวก buff พระ AB คือ 407%นะครับอ่ะเราลองมาปรับ attribute อีกนิดนึงนะครับอ่ะผมใช้เหมือนเดิมเนาะเป็นเล็ก อ่ะแล้วก็เป็นดิน human นะครับผมคือมนุษย์ อ่ะลองตีเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอ stack มันขึ้นครบ 5 เรียบร้อยนะครับ ไปดู ASPD speed จะตันแล้ว 500%แล้วได้ค่า cri มาอยู่ที่ 90 นะครับ ลองดูภาพที่เกิดขึ้นนะฮะอ่ะโอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะรูดที่ speed max สูงสุดนะครับ แทบจะดูไม่ทันเลยทีเดียวเนี่ยฮะ 500% speed เต็ม แล้วก็ค่า cri ก็จะขึ้นถี่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ยสายคริเบิลเนี่ยควรจะทำค่า speed 500 และ critical 100 ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเองยังทำไม่เสร็จดี เพราะว่ายังเกลืออยู่นะฮะ มันยัง build off ในฝันไม่ได้ ก็ได้ประมาณนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ คือสายคริเบิลเนี่ยนะครับมันรีด damage ได้สูงที่สุดแล้ว แต่ว่าทำยากเช่นกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือมันใช้หลายค่านะครับ ทั้งตัวของ speed เนี่ยก็ต้องเต็ม 500%นะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อ้าวไม่เต็มเฉย stack หายไป1อ่ะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้องมีค่า critical ด้วยนะครับที่เต็ม100เพื่อให้มันการันตี cri นะครับ มันจะได้รีด damage แบบ maximum เลยนะครับ แถมต้องมีค่า damage ที่แรงอีก ซึ่งมาจากการ์ดเอยออฟแมวเอยต่างๆนานานะครับ ต้องรีดมาให้สูงสุดเนี่ย แล้วมันจะมันมากเลยคุณผู้ชม สังเกตว่า Red Cut ขึ้นรัวๆตลอดเวลานะครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นของสายนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ อันดับแรกอะไรดีของแล้วกัน อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยตั้งแต่เราขึ้นเลเวล70 มาเนี่ยนะครับผมจะเลือกที่ไม่ใช้ Sandstorm 2 ข้างแล้ว เพราะมี Sandstorm เนี่ยนะครับเรามีไว้รีด SPD นะครับหรือว่าโจมตี speed อันนี้แหละนะครับ 15%ใช่ป่ะ แต่ด้วยการที่ผมบิวตัวละครตัวเองมา ต้องการแค่ buff พระอย่างเดียวมันก็ speed 500 แล้ว ซึ่งการลงคอนเทนต์ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีพระ buff AB อยู่แล้วถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีความจำเป็นแล้วที่จะต้องพึ่ง Sandstorm ข้างที่ 2 ผมถึงไปใช้เป็น Refine Dagger เพื่อไปเอา Red Cut Skill Damage ที่ 10%นะครับที่อาวุธ Level 70 นั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะทำให้ Red Cut ของเราแรงขึ้นนะครับ Red Cut คืออะไรก็คือ skill นี้นะครับที่เราจิ้มเข้าไปเนี่ยเฟี้ยแล้วมันซึบๆๆขึ้นมา อันนี้คือตัวดิบๆเลย 62,000นะครับแค่ skill Red Cut เนี่ย62,000แล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราตี auto แล้วใส่การ์ด Stem Worm คืออะไร ผู้ชมครับ Red Cut มันขึ้นรัวๆรัวๆรัวๆแล้วไม่เป็นการตัดแอนิเมชันด้วย มีคริเบิลที่ถี่อยู่แล้วแถมทุกฮิตยังมีโอกาสออก Red Cut จากการใส่การ์ด Stem Worm นะครับที่ประดับ 4 รูของเราเนี่ยมันจะทำให้รีด damage ได้สูงมากๆ แล้วก็ถี่มากๆเลยนะครับนี่คือสายคริเบิลนะครับที่มีการโจมตี Red Cut แถมมาด้วยนะฮะก็อยู่ที่การบิวตัวละครทุกคนแล้วนะครับว่าเราจะทำ speed 500 แล้วก็ cri 100ได้ยังไงบ้างนะฮะของสวมใส่ผมเนี่ยผมจะใช้เป็นเซต Woolscarf นะครับกับรองเท้าไทดอลเพื่อเอาค่า melee นะครับ3%ตรงนี้เองนะครับทำให้เราเนี่ยตีกายภาพแรงขึ้นจากตรงนี้ด้วย เสื้อใส่เป็นเสื้อ Combat นะครับจะได้ Strength อยู่ที่ 5 กับ1นะครับแต่ว่า กันกายภาพลดลงช่างมันไม่เป็นไรครับเราเน้นแบบว่าตีแรงไปเลยนะครับบางนิดนึงนะฮะแล้วก็จะเป็นมีดนะครับ Sandstorm เพื่อเอาเร่ง speed 1ข้างนะครับแล้วก็ Refi Dagger 1ข้างถ้าเกิดผมทำ AGI หรือ speed ได้มากกว่านี้ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น Defy Dagger 2ข้างก็ได้แต่ว่าเดี๋ยว80เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นมีด Shooting Star แทนเป็นมีดดำที่บวก Critical นะครับมันจะหาค่า cri ได้อีกนะฮะก็อย่าลืมทำของ speed สวมใส่กันไปด้วยนะครับนี่คือของสวมใส่ผมข้อหมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพิ่ม AGI จะได้ค่า P Attack ด้วยนะครับแล้วก็จะมี AGI เพิ่มให้เมื่อบวก5ได้ค่าโจมตีกายภาพเพิ่มอีกนิดหน่อยนะฮะนี่คือคอหมา2ข้างนะครับที่เลเวล65เนี่ยมันจะมี4รูเนาะอันนี้ก็ต้องอาจจะไปตีเดรกหรือว่าตีเอ็ดการ์เพื่อให้มัน drop ได้มานะครับและที่สำคัญการ์ดนะของสายนี้เนี่ยยิ่งตีเร็วเนี่ยการ์ดเราจะใช้ Stem Worm เป็นแน่แท้นะครับผมจะยัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อทำให้ทุกฮิตเนี่ยมีโอกาสออก Red Card ที่สูงที่สุดจากที่เห็นเนี่ยผมจะมี Stem Worm 2ดาวนะครับ2ดาว2ใบข้างขวาก็มี Stem Worm นะครับผม1ดาว1ใบ2ดาว2ใบนะครับเพื่อทำให้ Red Card เนี่ยมันออกถี่มากๆเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดสลับ content ไปเล่นอย่างอื่นนะผมก็จะใส่เป็นฮอรองแทนนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยขุดได้ด้วยนะครับที่เลเวลเต็มนะครับ damage 1.5% พร้อมกับไซส์นะครับเอาไว้เล่นขุดนะในพวก Guild War PVP GE ต่างๆ1ใบนะครับที่เหลือก็ใส่เป็น Stem Worm 3ใบเหมือนเดิมนะครับผมในการเล่นครีเบิลและแถม Red Card นั่นเองนะฮะใส่ประมาณนี้ผ้าคลุมอ่ะผมใส่ Whisper อยู่นะครับจริงเนี่ยมันมีการ์ดม่วงอีกเยอะแยะเลยแต่คือมันตามงบนะครับผมก็ใส่เป็น Whisper แล้วกันขำๆเนี่ยเพิ่มค่าฟรีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำ deck หรือฮิตมาเนี่ยมันจะสับกันไม่โดนนะครับก็ต้องอาศัยค่าโจมตีที่โดนด้วยผมก็เลยเอาการ์ดถูกๆอย่าง Whisper เนี่ยมาใส่เพิ่มค่าฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบตามใจผมจริงๆถ้าเกิดเลือกได้แบบสุลต่านเลยผมจะใส่เป็น Nine Tail เพื่อเพิ่ม AGI อีกนั่นเองนะครับผมรองเท้าเนี่ยผมใส่เป็นแมงสาบธรรมดาเลยนะฮะ AGI 3นะครับแล้วก็มีลด damage นิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิด high end ขึ้นมาหน่อยจะเป็นการ์ดหมาดำกับการ์ดแมวดำไวโรสนะครับ AGI จะน้อยกว่า1แต่ว่าได้เลือดมาเยอะมากเลยแมวจะมีค่าฟรีในการหลบหลีกให้ด้วยนั่นเองนะครับเสื้อผมใส่เป็นปิกกี้เดิมๆเลยนะครับการ์ดเขียวง่อยๆเลยอัพ2ดาวพอแล้วนะครับได้ strength 3 P Attack 5เลือด 1.5 เป็นการ์ดเขียวที่ยอดนิยมมากๆคุ้มที่สุดเลยผมว่านะครับไม่ต้องอัพเต็มก็ได้เพื่อประหยัดเงินนั่นเองนะฮะหมวกเนี่ยผมให้ N หน่อยใช้เป็น Nightmare AGI 5เลยนะครับมันก็ทำให้ผมตีเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่ในพวก Guild War อาจจะใส่เป็นไกเอิร์ธก็ได้นะครับที่เอาไว้กัน fear อะไรพวกนี้นะครับก็ปรับกันไปตามสถานการณ์นะครับปากเป็นแองเจลิงอยู่แล้วแน่ๆนะครับได้เลือดเนาะแล้วก็ส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีแค่เอ็ดการ์กับกอบลีดนะครับอันนี้แล้วแต่บุญชะตาจะพาไปว่าคุณผู้ชมจะเปิดได้หรือว่าดึงได้การ์ดอะไรซึ่งผมมีอยู่แค่นี้โคตรเกลือเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายส่วนหลังเนี่ยผมใส่เป็น Devouring Puppet แน่ๆนะครับเอาไว้ PVE นั่นเองนะครับเอาไว้ตีมอนเนาะหรือว่าใครจะลง GE แล้วประมูลเป็น Devouring ตีคนมาก็ได้นะครับการ์ดก็ประมาณนี้ส่วนอาวุธเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะมีโอกาสในการหาการ์ด damage ได้มากแค่ไหนเพราะว่าเราจะเน้น ดู monster ที่เราตีก่อนนะครับว่าเราจะตีตัวอะไรเผ่าไหนธาตุอะไรนะครับแล้วก็ไปเลือกการ์ดให้ตรงนะครับผมก็เลยเป็นเหมืองกับไฮด้านะครับแล้วก็มีเหมืองไฮด้านะฮะแล้วก็มีการ์ดไว้เปลี่ยนอย่างพวกวัวเอยอะไรเอยเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับถ้าเกิดเป็น beast เป็นสัตว์ก็จะเป็นกอบลินนะครับตีลมจะเป็นแมนดากอล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่นะครับปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์นะครับการ์ดสตูมก็คุ้มนะตี demon นะครับอย่างเช่นบาโฟกิลเนี่ยก็ demon หรือว่าจะเป็น patch การ์ดเทมหลังๆเนี่ยจะมี demon มาให้ตีเยอะมากเลยนะครับโอเคการ์ดก็จะประมาณนี้ปรับเปลี่ยนกันได้ตามงบเลยคุณผู้ชมนะครับก็ไปเพิ่มค่าพลังต่างๆเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะโอเค ลองตีให้ดูนิดนึงครับก็จะประมาณนี้นะฮะอ่ะตีปุ๊บเนี่ย stack มันจะครบ5แล้วนะครับแล้วเราก็จะรีด SPD ได้สูงสุดเลยนะครับอันนี้คือแบบดิบๆเลยนะแบบไม่มี อาหารหรือว่า buff อื่นๆใดๆเลยนะครับเคลือบพิษไม่มีเลยนะฮะอ่ะถ้าเกิดเราเคลือบพิษเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เราตีได้แรงมากขึ้นอีกนะครับอ้าวเวรกรรมขวดพิษหมดขออนุญาตซื้อสดๆเลยพอดีเมื่อกี้เพิ่งไปฟาร์มมานะครับขวดพิษต้องใช้ poison bottle ด้วยนะครับผมโอเคปุ๊บเราเคลือบพิษมาโบ๊ะอ่ะมี EDP ด้วยนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะตีแรงขึ้นนะครับเป็นหมื่นแล้วนะครับโอเคอันนี้คือ damage ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีการ ชนะธาตุอื่นๆเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับเคลือบพิษเข้าไปปุ๊บได้ 25% มาเพิ่มเห็นไหมนะฮะจะมีพิษชนะดินน้ำลมไฟ 25% นะครับก็จะแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นคิขึ้นทีๆรัวๆอย่างนี้เลยปลื้ดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี Red Cut ขึ้นหัวตลอดเวลาโชะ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 นะแถมให้นะครับนี่คือรูปร่างหน้าตานะครับประมาณนี้ซึ่งผมยังกินอาหารได้อีกนะครับพวกแบบอาหารโจมตี นะครับ P damage 5% นะครับก็ยังกินได้นะฮะรวมถึงยา strength แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ speed ไม่ถึงเนี่ยเรายังมีทางเลือกนะครับเป็นอาหาร speed นะฮะให้เรากินได้ด้วยเช่นจานนี้เป็นต้นก็จะมี SPD นะครับ 5% ให้ได้ 1 ชั่วโมงนะฮะทำให้เราเนี่ยตีที่ 500% ได้แล้วก็จะมียา AGI ด้วยนะครับ AGI 5 ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับสมมติว่าเราไม่มี Nightmare อย่างเงี้ยก็กินเนี่ยจบแหละได้ AGI 5 แล้วนะครับก็ไม่ได้ยากเกินไปนะอย่าลืมทำอาหารมากินกันเรื่อยๆด้วยไปตกปลาเก็บผักทุกวันนะครับช่วยได้แน่นอนนะฮะทำอาหารกันด้วยนะมันจำเป็นนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งมันยังไม่สุดนะเพราะว่ามันจะต้องใช้พวกเฟืองที่เป๊ะขึ้นอีกกว่านี้อีกนะครับค่า critical เนี่ยนะครับเราจะหาได้จากเฟืองด้วย after shock นะฮะมันจะให้ค่า critical ยิ่งเรามีเลเวลมากขึ้นเนี่ยมันจะให้ค่า critical ที่มากขึ้นนะครับตีครบ15 ครั้งจะ boost critical ให้นะครับตามเลเวลเนี่ยอย่างเช่นผมมี after shock 7เนี่ยมันจะให้ cri 40 หน่วย 3 วินาทีสังเกตว่าผมจะ cri ตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีค่า cri แถมให้นะแต่ตรงเนี้ยนะครับไม่ลดเลยถ้าตราบใดที่เราได้ยืนรูดรัวๆนะครับก็จะมีค่าโบนัส critical ตรงนี้ให้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เรา critical เราตันแล้วนะครับเราก็ถอดเฟืองนี้ออกก็ได้เช่นกันนะครับสำคัญอีกอันนึงคือ Momentum Module เนาะอันนี้คือปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับเป็นเฟืองที่ทำให้เราเนี่ยตี speed ขึ้น 500% ได้ที่ค่า max เลยนะครับจากตัวของ Momentum Module นี้นี่แหละนะฮะใครจะมีที่ level 4 level 6 level 7 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับยิ่งมี level ที่เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ SPD เนี่ยตันได้ง่ายมากขึ้นเองที่เหลือจะเป็นพวก Jacket Slash นะครับที่ทำให้มีโอกาส chain นะครับผมตัวของ Red Cut เนี่ยต่อไปได้อีกนะครับโอกาสจะออกเบิ้ลเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นแจ็คเก็ตที่ level 7เนี่ยมันจะมีโอกาสประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะสมมติผมถอดออกนะครับเนี่ยมันก็จะมีพวกแจ็คเก็ต7นะครับมันจะให้ที่ 22% นะครับเอาไว้เบิ้ลด้วยนะยิ่งเราออกแจ็คเก็ตถี่เนี่ยแถมเบิ้ลในเบิ้ลเข้าไปอีกนะครับโอ้โหบอกเลยว่ามันแน่นอนนะฮะแล้วก็จะมีพวกแบบ Corrosive Poison อันนี้เอาไว้ตีนะครับผมดินน้ำลมไฟนะครับมันจะแรงขึ้น 16% อย่างเช่นเราใช้พิษเป็น 25 ใช่ไหมครับมี Corrosive อีกที่เลเวล4เนี่ย 16% เพิ่มเข้าไปอีกนะมันจะกลายเป็นชนะธาตุ 41% นะครับมันก็จะช่วยได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฟืองที่เกี่ยวข้องกับพวกพิษนะฮะเราก็สามารถที่จะหามาใช้ได้พอดีผมย่อยไปเยอะแล้วนะฮะก็อาจจะมีให้ดูไม่ได้มากนะครับแล้วก็จะมีตัวของ Poison Boost นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เวลาเราเคลือบพิษเนี่ยจะเพิ่ม Attack โบนัสเข้าไปอีกด้วยนะครับเคลือบเป็นธาตุพิษด้วยเนาะแล้วก็ได้ Attack เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับในกรณีที่เราไปตีธาตุที่เราสามารถใช้พิษชนะได้อย่างเช่นดินน้ำลมไฟซึ่งมันก็จะใช้คู่ดีนะครับกับพวกCorrosive Poison นั่นแหละนะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีสายอื่นอีกนะฮะเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับใช้ในนี้เป็นหลักเนาะ Corrosive แล้วก็มี Maiming นะครับ Maiming เนี่ยก็จะเป็นตัวของ PVP นะฮะที่เราจะสามารถใช้ได้ในการตีหนืดนะครับเคลือบพิษจะเป็น EDP นะครับหรือว่าจะเป็นเคลือบ Enchant Poison ก็ได้นะครับเมื่อเป้าหมายติดพิษจะวิ่งช้าลง 20% นะครับเราก็จะยืนรูดสบายมากขึ้นเขาก็จะหนีจากเราไม่ได้เราก็จะแบบเดินรูดฆ่าเขาจนตายได้เลยนะครับในกรณีที่เขาคิดจะหนีจากการที่เรามุดมาแล้วประชิดตัวเป็นต้นนะฮะประมาณนี้นี่คือตัวของเฟืองที่ใช้นะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีเฟืองน้ำหนักที่แค่ไหนออฟคู่ดีแค่ไหนเนี่ยเราจะประกอบเฟืองได้สวยมากขึ้นอย่างผมเนี่ย เน้นเอาคีย์อย่างเดียวเลยนะครับ damage ยังไม่สุดเพราะว่า Corrosive ไม่มีแจ็คเก็ตเลเวลน้อยมันก็จะ train ตัวของ Red Cut เนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้มันแค่ 10% เองทั้งที่ผมมีเลเวล7ด้วยซ้ำนะครับ มีตั้ง 22% แต่ว่าใส่ไม่ได้ไงเพราะว่าน้ำหนักกับออฟมันออกไม่สวยอันนี้ก็ต้องไปผสมดีๆนะครับตามที่ทุกคนมีเนาะพยายาม manage น้ำหนักให้มันสวยๆเลยนะครับประมาณนี้นี่คือเรื่องของเฟืองสาย double นั่นเองนะครับสำคัญก็จะเป็นตัวของ After Shock นะที่ช่วยรีดค่า critical ให้เราได้เยอะมากๆเลยนะครับในช่วงต้นเกมที่เราเป็น Escort level น้อยๆอยู่นะครับแล้วก็จะมี Momentum Module นะครับที่ทำให้เราตี speed ได้ 500 อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องของเฟืองเนาะอ่ะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ AB หมดแล้วนะโมเดลเมาส์ AB หมดมันก็จะแบบช้าลงนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของ skill นะครับผม skill มีอะไรบ้างสาย Dual Blade นะครับสายนี้ที่ผมเล่นเนาะก็ตั้งแต่ Assassin เลยนะครับผมจะใช้เป็น Dual เต็ม 10 อยู่แล้วแน่นอนนะครับ Trigger Control ไม่ได้ใช้แล้วไม่ต้องอัพหลบเต็มมุดเต็มนะครับ Backslide ใช้ด้วยนะครับ Shield Dodge ก็ใช้ด้วยเช่นกัน อันนี้เอาไว้ใช้ใน PVP ก็ได้นะครับเน้นหลบเน้นมุดเน้นป่วนนะครับไปโผล่หลังเขาแล้วก็รูดเขาซะสับหลังให้ขาดไปเลยพิษเอาไป5นะครับเพื่อเอาไปต่อยอดเป็น Assassin ที่คลาสแรกนะครับผมใช้เป็น Dual 10 เลยฝั่งซ้ายนะครับ Red Cut 10 Red Cut Precision นะครับอัพเต็มเนี่ย Red Cut แรงขึ้น 45% แถมยังไม่สนขนาดด้วยนะครับเสมือนใส่ Drake เลยนะครับ skill ออกชิบชิบชิบเนี่ยนะครับโอ้โห damage เข้าทุกขนาด 100% แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าของดีใช้กับเซมเบิร์มได้อย่างแน่นอนนะฮะอันนี้คือเต็ม 10 ทั้ง max เลยนะครับแล้วก็มีส่วนของเคลือบพิษนะฮะ point มันเหลือแค่นี้เนาะผมก็เอาไว้ 8 แล้วก็โยนเบาะไว้1นะครับเผื่อเอาไว้เล่น combo กับตัวของการติดพิษนั่นเองนะครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับที่ 39 point นะได้เครื่องพิษมา 8 นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็น Assassin Cross นะครับมือใหม่เลยนะครับก็จะอัพเป็นตัวของ EDP นะครับเต็ม 10นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยให้อัพ Double Attack Mastery ไว้ 1 เพื่อทำให้มันติด Critical แบบเบิลได้ด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยตอนเป็น Assassin เนี่ยนะครับเราจะ cri ได้แต่มันจะไม่ cri เบิลให้เราจะ cri เบิลได้ที่ตรงนี้เลยอัพไว้ 1 ก่อนนะครับแล้วก็มาขึ้น EDP ให้เต็ม 10 เพื่อรีดค่า Attack เปอร์เซ็นต์ออกมาอีก 30% นะครับผมแล้วก็มีโอกาสติดพิษให้ด้วยนะฮะ chain combo กับพวกสายพิษได้นะครับเผื่อไปเล่นกับเมมมิ่งติดหนืดได้อีกนะฮะใน PVP เนาะแล้วก็มี Weakness Locket นะครับตัวนี้เนี่ยทำให้มีการเจาะเกราะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับเต็มที่ 20% นะครับ point จริงๆออกมาใช้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับใช้ 1 ตัว Double Attack Mastery เพื่อทำ cri เบิลนะครับแล้วก็ 10 EDP 10 Weakness เจาะเกราะนะครับเนี่ยแค่นี้21 point ก็เก่งมากเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็กลับไปใช้ตัว up คริเบิลให้เต็มนะครับมันจะได้หัก damage เราน้อยลงนะครับเพื่อให้ damage ของ Critical Burn เนี่ยมันกลับมาเต็มหน่วยมากขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้ก็สวยแล้วนะฮะไม่ได้ใช้ job เยอะแยะมากมายในสายนี้เลยนะครับมันจะยากที่ตัวของ status นี่แหละนะครับอย่างเช่นตัวของ Off Mail เป็นต้น Off Mail ก็สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะใช้ Off Sharp ตัวนี้เป็นหลักนะครับในการรีด Critical เลย 12 เลยทีเดียวนะครับได้ Crit Damage อีก 5%ด้วยนะครับที่ Off Sharp Level 3 นะณตอนนี้ที่ทำได้นะครับผมก็ใส่ไป 2 วงไว้ แล้วแถมข้างล่างเนี่ยมันมี Off Critical ให้ด้วยอย่างเช่นอย่างเงี้ยอันนี้โคตรสวยเลยผมยังชั่งใจอยู่เลยนะครับได้ Fighting ด้วยนะครับ Fighting เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับทางที่ดีเนี่ยถ้าเกิดเราทำ cri 100ได้แล้วนะครับเราใช้เป็น Fighting Spirit Level 3เนี่ยเราได้ P Damage อีก 8% โคตรเยอะเลยนะครับอันนี้เยอะมากของดีจัดผมอยาก save อันนี้มากเลยนะแต่ว่าค่า sharp จะหายเนี่ยผมต้องไปหาค่าอื่นแทนมาเพื่อเอา cri กลับมาก่อนนะครับ oh my god นะมันก็ต้องเฉลี่ยดีๆนะเพราะมีดเนี่ยผมรีออกเป็น Fighting Spirit มา 2 ช่องนะครับค่า cri มันเลยไม่เต็มเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มี AGI ให้ด้วยนะครับต้องไปหมุน critical เพิ่มอีกในส่วนของอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยนะครับมันจะมีค่า luck ให้ด้วยคุณผู้ชมนะทุกชิ้นเลยเห็นไหมมี basic luck ให้ด้วยนะครับ luck 4 luck 5ก็ว่ากันไปนะครับตามเลเวลของออฟแมวที่เพิ่มขึ้นด้านล่างนะครับทุกๆ 3 luck จะได้1 cri นะครับอย่างเช่นคุณรีออกมา luck 5 5อย่างเงี้ยเป็น 10เนี่ยจะได้3 cri และแน่ๆนะครับมันก็จะสวยๆเลยช่วยเพิ่มค่า critical ให้ได้ด้วยนะครับผมส่วนออฟทองเนี่ยจะเป็นพวก Shining นะครับในการเพิ่มเลือดก็ได้นะหรือว่าเป็น Blessing ในการลด damage เวทที่ได้รับก็ได้นะครับส่วนตัวผมชอบ Shining มากกว่าเอาเลือดไปเลยถึกๆเลยคุณผู้ชมนะครับเลือดเยอะๆหนาๆเข้าไว้เอาไว้ค้ำซะหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะรีหาออฟ luck ข้างในด้วยก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เอาไปเล่นพวก PVP เนาะส่วนรองเท้าเนี่ยนะครับมันจะมีค่า Strength แถมมาให้ด้วยนะครับอาจจะหาเป็น Strength Luck ก็ได้นะครับเพื่อช่วยเพิ่มความแรงให้มากขึ้นหรือจะหาค่า flee นะครับไปหลบหลีกก็ได้เช่นกันอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับก็สามารถหาค่า luck 6 ช่องได้นะครับออฟรองเนี่ยจากอุปกรณ์ป้องกันด้วยค่า critical สดๆจากประดับ2ข้างก็ได้เช่นกันนะครับมันจะมีค่า cri 5ให้นะครับก็ลองหาดูนะครับตรงนี้นะแต่ว่าอาวุธหลักจะไม่มีนะครับค่า cri pure ๆให้เห็นไหมมันจะเป็นค่าโจมเปอร์เซ็นต์กับ speed แทนพวกนี้นะครับของดี strength AGI เราใช้ได้เหมือนกันนะครับออฟหลักก็ขอเป็น sharp ก่อนเลยนะครับเมื่อ critical เพียงพอแล้วก็ใช้เป็น Fighting Spirit นะครับเพื่อเพิ่ม P damage ให้ได้ด้วยเพื่อความแรงที่มากขึ้นนั่นเองครับผม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเวลาผมเล่นปกติเนี่ยผมก็เล่นเป็นปาร์ตี้ไงคุณผู้ชมถูกไหมฮะมีพระมีพ่อค้าต่างๆเนี่ย buff มันก็ครบนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผม build stat ต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับผมจะคำนวณให้มันพอดีนะครับกับปาร์ตี้เวลา full buff นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสมมติมาลองเนาะกับพ่อค้ากับพระนะครับแบบไม่มีอาหารนะไม่ได้กินอาหารมานะครับปกติผมก็จะกินเป็นอาหาร P damage นะเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็พวกอาหาร strength นะครับแล้วก็จริงอะยา AGI ก็ใช้ได้แต่ว่าผมอะมันตันแล้วไงก็เลยไม่ได้กินแบบเล็กด้วยนะนะครับแล้วก็พวกแบบยาม้าเอาไว้วิ่งพวกนี้เป็นต้นนะครับปะลองดูแบบว่าตีตัวใหญ่ไปเลยเนาะเพราะว่าผมไม่แคร์ขนาดนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เลือกเป็น large เลยก็ได้นะครับมันจะตีเท่ากันหมดนะครับเพราะมีพ่อค้ามา buff ให้นะครับอ่ะ buff เครื่องพิษไปด้วยนะฮะเนี่ยแล้วมีพระกอเลียให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะว่า damage มาจะคงที่มากๆเลยนะครับในการรีดจาก full buff นะครับโดย skill ของเพื่อนในปาร์ตี้นะฮะมีกอเลียเนี่ย luck บวก30 มันกลายเป็นคี10 ถูกไหมครับ มี EDP ของเรานะครับมี Enchant Poison นะครับในการเพิ่ม Attack แล้วก็เป็นติดพิษได้สำหรับมอนที่เป็นดินน้ำลมไฟใส่ตัวของเฟือง Corrosive Poison ได้อีกนะฮะแล้วก็มี buff พ่อค้านะครับในการทำขนาด 100% นะครับตีไม่แพ้เนาะตัวของ Penalty นะครับไซส์นั่นเองนะครับแล้วก็ในการรีด damage สูงสุดเนี่ยมันจะทำง่ายๆเลยนะครับลองไปดูตัวของ stat ที่เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แล้ว speed 500 cri 100เลย critical 100 เป๊ะ นะครับนั่นคือสาเหตุที่ผมอัพ luck มาแค่ 29 นะครับแล้วก็ขึ้น strength เลยที่เหลือนะครับเพราะตัวผมเนี่ยกับปาร์ตี้เนี่ยมันทำได้ cri 100แล้ว แต่ถ้าเกิดผมไป re-op แมวใหม่นะครับแล้ว cri มันเกินมันลดต่างๆเนี่ยผมก็ต้องไปทำ status ใหม่อีกเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความปวดหัวส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องบิว2ค่าเนี้ยนะครับ speed 500กับ cri 100เนี่ยให้ได้นะครับแล้วก็ไปรีด damage ให้สุดเลยที่เหลือเนี่ยนะครับบอกเลยมันจะแรงมากๆเลยนะอันนี้คือซามู tier ศูนย์ผมนะมันก็จะปาดช่วยนะครับตัวเดียวดิบๆนะครับเพราะผมเปิดตัวอื่นไม่ออกเลยนะครับผมเป็นคลังสัตว์เลี้ยงแบบว่ามีทุกตัวตัวละตัวนะ tier ศูนย์ทุกตัวเลยนะครับเนี่ยหน้าตาออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใช้ซามูช่วยด้วยเนาะมันก็จะฟันปาดให้นะครับทุกๆ9ฮิตเนี่ยก็ช่วยฟุบฟับฟุบฟับหนึ่งทีนะครับสังเกต Red Cut ผมขึ้นบนหัวรัวๆเลยนะครับแทบไม่เคยหายเลยจากการ์ด Stem Worm ที่ใส่มานะครับก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับมันก็ช่วยได้นะอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาเวลาผมเล่นจริงๆนะครับกับทีม Full Buff ก็จะเป็น speed 500 cri 100นั่นเองก็ลองไปบิวดูนะครับว่าเราเนี่ยทำ speed ได้แค่ไหนจากมีดจากการ์ดจากออฟแมวต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ช่วยเสริม damage ได้ คือมันเร็วจนแบบมันค้างอะคุณผู้ชมดูดิ คือผมเลิกตีไปอะ มันยัง run damage อยู่เลยเห็นไหม <laughs> กว่าจะหมด อันนี้จะเป็น red cut นะ 20,000 30,000เนี่ยน่าจะ red cut นะครับเนี่ยโชจ๊ะโชจ๊ะโชจ๊ะเนี่ยพอคีหายไปแล้วนะครับเราอาจจะไปตีอีกรอบก็ได้ จะตีเล็กกลางใหญ่ก็เท่ากันเพราะผมมี buff ขนาดมานะครับเนี่ยฟันเข้าไปอ๋อพอดีผมมีการ์ดด้วยโทษโทษลืมนะครับมีการ์ดไปมันก็จะทำให้ damage ไม่เท่ากันแล้วนะครับลองไปตีขนาดกลางมั่ง
เวลาออกเดินทาง
medium Medium จะแรงสุดนะครับเพราะว่าผมใส่เหมืองมาไงมันก็จะทำให้ damage medium เนี่ยอลังการสุดนะครับนี่เห็นไหม 11,000 คิเป็น 20,000 แล้วนะครับนี่ก็ด้วยความที่ได้การ์ดมาช่วยด้วยนะครับก็จะมีผลต่อ damage ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยพวกการ์ดในการรีด damage นะครับแล้วก็องค์ประกอบต่างๆนานาออฟเมลนะครับตัวของ Fighting Spirit P Damage Melee 6% อย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะครับรวมถึงตัวของเฟืองด้วยนะครับถ้ามีเฟืองพวก Corrosive ก็จะตี เคลือบพิษนะครับไปตีดินน้ำลมไฟได้แรงขึ้นอีกนะฮะโอเคนี่คือ gameplay ของตัวสาย speed นะครับเบิ้ลคริเบิ้ลที่แสนจะทำยากเหลือเกินเพราะมันอาศัยหลายค่านะครับก็ต้องอาศัยความพยายามแล้วก็อาจจะงบเงินทุนแล้วก็ดวงนิดนึงนะครับในการทำให้มัน speed เต็มคริ100แล้วก็ damage output ออกมาสูงสุดจากพวกการ์ดออฟแมวต่างๆนานานะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและสนุกสนานกับการเล่น Assassin นะครับเดี๋ยวไว้ถ้าผมว่างๆผมจะมารีวิวตัวของสายอื่นกันบ้างกับอาชีพ Assassin ที่ผมเล่นมาตลอดเลยทุกภาคเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับดาวน์โหลดมาเล่นกันได้กับ Ragnarok Origin นะครับผมใต้คลิปลิงก์ปักหมุดเลยนะครับผมคลิปนี้มีลิงก์ให้โหลดด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you.